สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่งานเปิดตัวนะครับ Honda WR-V นะครับ ซึ่งก็นี่เป็น รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่นะครับจาก Honda นะครับ หลังจากที่ ทาง Honda นั้นเปิดตัวรถอย่าง Honda เอช อาร์ วี และปีที่แล้วเปิดตัว Honda บี อาร์ วี นะครับ ปีนี้ผมบอกเลยว่านอกจาก Honda WR-V แล้วยังมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งจะตามมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ Honda WR-V นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นอเนกประสงค์ระดับ เรียกว่าเป็น sub B นะครับ คือมีขนาด สี่ เมตรนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยนะครับที่โชว์ทุกรุ่นนะครับ ในวันนี้เนี่ยในวันเปิดตัวเนี่ยนะครับ เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ โดยรุ่น อาร์ เอส นั้นนะครับ ก็จะโดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่มีความพิเศษที่แตกต่างกันนะครับ แต่ลักษณะของกระจังเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเจ้า Honda เอช อาร์ วี อยู่นะ เพราะว่าเป็นการเล่น ลวดลายพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นแบบโครมนะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วก็บางคนอาจจะชอบนะ บางคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมเนี่ยสายล้างรถเองเนี่ยโคตรเกลียดเลย เพราะว่ามัน detail มันเยอะไป ในส่วนของกระจังทางด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็มีการเล่นเป็นลายรวงผึ้งนะครับ หรือ honeycomb มาให้ด้วยนะครับ ข่าวดีสำหรับใครที่ชอบไฟอะไรแปลกๆครับ ไฟเลี้ยวคันนี้นะครับ เป็นแบบ sequential แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะในรุ่น อาร์ เอส นะครับ จากด้านหน้านะครับ เรามาดูทางด้านข้างนิดนึง ด้านข้างนะครับ ในรุ่น อาร์ เอส นั้นผมบอกก่อนว่าเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ และที่สำคัญคือให้ยางดีด้วยนะ ยางอันนี้เป็นยาง Turanza นะครับ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับ ยางยอดนิยมของรถสมัยนี้นะครับ แต่ว่า บอกเลยยางตัวนี้เป็นยางกึ่งสปอร์ตนะครับ แล้วก็ล้ออลลอยเนี่ยนะครับ จะออกมาในแนวของ ล้อแบบลายลวดลายสปอร์ตนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีหน้าโครมนะครับ แน่นอน ความเป็นอเนกประสงค์ครับ เห็นได้นี่เลย คิ้วขอบล้อนะครับ เป็นสีดำนะครับ ซึ่งคิ้วขอบล้อตรงนี้เนี่ยเป็นชิ้นส่วนพลาสติกสีดำง่ายๆเลยนะครับ มีให้ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าล้อหลังนะครับ แล้วก็มีชายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของราวหลังคานะครับ เป็นทรงเตี้ยนะครับ แล้วก็เป็นสีดำตามยุคสมัยนะครับ ตัวเสาอากาศวิทยุนะครับ เป็นแบบ ครีบฉลามแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่มองทางด้านข้างนะครับ จุดเด่นของ WRV อีกอย่างหนึ่งก็คือมือจับที่ซ่อนนะครับ แบบ เอช อาร์ วี รุ่นก่อนนะครับ ซึ่ง ใครที่เคยผ่านมือกับ เอช อาร์ วี รุ่นก่อนจะเห็นว่านี่นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะครับทำให้ทรงรถเนี่ยนะครับ พอดูปุ๊บ เฮ้ย มันดูสปอร์ตดีนะ มันดูน่าใช้งานเลยแหละนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ ตัวรถก็ยังมีสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะครับ สปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับ แต่ว่าการปิดเขาเรียกว่าการปิดเก็บเรื่อง Aerodynamic จะยังไม่เท่ากับ Honda City นะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีชิ้นตรงนี้มาให้นะครับ ชิ้นตรงนี้จะไม่มีนะครับ ก็มีแค่ ขอบตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ไฟท้ายนะครับ จะคล้ายๆกับ บี อาร์ วี นั่นเองนะครับ ซึ่ง บี อาร์ วี นั้นก็ ลักษณะไฟท้ายจะอย่างนี้ จริงๆ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันคล้ายกับ Civic ก็แล้วแต่มุมมองละกันละกันนะครับ ใครคิดว่าคันนี้ไฟท้ายเหมือน Civic กดหนึ่งครับ ใครว่าไฟท้ายคันนี้เหมือน บี อาร์ วี กดสองครับ ไฟท้าย WRV จะเหมือนอะไร เดี๋ยวเรามารู้กันนะครับผม อ่ะ ให้ดูท้ายรวมๆนะครับ ท้ายรวมๆของ WRV ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วมันจะออกกลมๆนิดนึงนะครับ detail ด้านด้านหลังเนี่ยจะมีคมสันน้อยมากนะครับ แล้วก็ มือจับฝาท้ายก็เฉกเช่นกับอ่า บี อาร์ วี นะ ก็คือจะอยู่ชายตรงนี้เลยนะครับ เปิดปุ๊บ อึ๊บนะครับ ฝาท้ายค่อนข้างเบา นะครับ นี่ พอเปิดแล้วก็จะอย่างนี้นะครับ กว้างๆนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่าแบบ กว้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ในส่วนของห้องสัมภาระเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรและลึกนะครับ แต่ว่ามีระดับเดียวนะ คือเป็นระดับเดียวเลยนะครับ ให้คุณใช้แล้วก็ไม่มีช่องอะไรนะครับ ข้างใต้ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ยางอะไหล่นะครับ ให้มานะครับ แต่ว่าเห็นไหมลองคุณลองดูงานนะครับ แล้วก็ตรงที่รองของยางอะไหล่นี่นะครับ เป็นแผ่นไม้อัดนะ ผมบอกก่อนนะว่าใครที่เป็นสายกิจกรรมชอบทำอะไรที่เปรอะน้ำระวังไว้ให้ดีนะครับเป็นไปได้ซื้อถาดรองครับ มีขายทุกศูนย์อยู่แล้วนะ สอบถามเซลล์ได้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ขอเริ่มจากตอนหลังก่อนเนาะ พอเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็คันนี้เป็น อาร์ เอส นะ ก็พื้นที่ในการโดยสารก็เรียกว่ามีพอสมควรนะครับ เบาะนั่งหลังสามารถปรับพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะ easy easy ครับ ไม่ได้หวือหวามากนะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกเลยนะว่าเสียดายนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้เบาะนั่งแบบ Ultra Seat นะ ใครที่เป็นสาวก Honda ตัวจริงเนี่ยจะทราบดีนะครับว่า Honda เนี่ยนะครับ ถ้าเรื่องฟังก์ชันการใช้งานเบาะหลังเนี่ยมันจะต้องเป็น Ultra Seat นะครับ ก็ไม่มีมาให้นะครับ แต่ข่าวดีอีกอย่างคือคันนี้มีที่พักแขนมาให้นะครับ แต่ไม่มี ที่เอ่อเรียกว่าที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วจะมาอยู่ด้านข้างตรงแผงประตูแทนนะครับ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงสำหรับการใช้งานนะ คือ มีความสะดวกสบายประมาณนึง แต่ไม่ได้แบบถึงกับหวือหวานะครับ ในส่วนของท้ายคอนโซล เป็นช่องชาร์จนะครับ แบบ สิบสอง outlet นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่เป็นช่องชาร์จแบบ สิบสอง outlet นะครับ ก็มีมาให้ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวรถนะครับ พื้นที่โดยสารตอนหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีอยู่ประมาณนึงนะครับ เอาละครับ มาดูด้านพื้นที่โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับ พื้นที่โดยสารตอนหลังผมบอกก่อนนะ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนนะครับ แล้วก็ เรานั้นเป็นคนค่อนข้างขายาวนะ แต่ว่าผมนั่งใน WRV ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นที่ในการโดยสารเนี่ยนะครับ ขอเริ่มจาก legroom ก่อน legroom เนี่ยนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่นี่หนึ่งฝ่ามือนะครับ อันนี้คือตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับขี่ที่ถอยมาจนสุดนะ นี่นะครับ อย่างนี้นะ เหลือ เอ่อในส่วนของช่วงนี้นะครับ อาจจะแคบนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เราเปิดนี่ไง อ่าตัวตัวที่วางแขนนะครับอาจจะนิดนึงนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าในส่วนของพื้นที่เหนือหัวนะครับ นี่ เหลืออีกหนึ่งฝ่ามือนะครับคือถือว่าเป็นพื้นเป็นรถที่อาจจะมีขนาดเล็กนะแต่เรื่องพื้นที่ในการโดยสารตอนหลังเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กังวลนะว่ามันจะเล็กไปไหมผมบอกเลยว่าไม่เล็กแน่นอนครับแล้วก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เอาละครับมาดูในส่วนของ ห้องโดยสารตอนหน้าบ้างนะครับในรุ่นนี้ อาร์ เอส นะครับก็จะต้องบอกว่าหลายอย่างนั้นคล้ายกับ บี อาร์ วี อย่างมากนะครับโดยที่พวงมาลัยนั้นยกมาจาก บี อาร์ วี คอนโซลกลางนั้นก็เหมือนจะยกมาจาก บี อาร์ วี นะครับจอตรงกลางเป็น เจ็ด นิ้ว ระบบ Air Auto มีมาให้พร้อม Max Cool นะครับแล้วก็ จอขับขี่นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับเหมือนจะเป็นของ เจ้า บี อาร์ วี เรียกว่าชุดหน้าเนี่ยยกมาจาก บี อาร์ วี ทั้งหมดแหละนะครับพูดตรงๆเลยนะครับแต่ว่า รถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันก็คือถ้าพูดกันในหลักความจริงเนี่ยก็ พื้นฐานน่าจะเป็น บี อาร์ วี นั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมผมว่า ก็ทำให้ลักษณะการโดยสารอาจจะเน้นเรื่องของความสบายเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันจะสบายขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ให้น้องจอนนะมาตอบตอนที่ไป test drive ดีกว่าครับแต่จุดเด่นของ Honda WR-V นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสูงจากพื้นถึงท้องรถนะครับที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับและตัวรถถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็มีความเล็กที่สุดเป็นอเนกประสงค์ที่เล็กที่สุดที่ขายในประเทศไทยแล้วนะครับโดยรถรุ่นนี้นะครับในคลาสนี้เนี่ยจริงๆเป็นคลาสที่เริ่มนิยมในญี่ปุ่นนะครับเป็นคลาสอเนกประสงค์ไม่เกิน สี่ เมตรนะครับซึ่ง สี่ เมตรถ้าคุณนึกไม่ออกว่ารถ Honda เป็นอะไรนั้น มันคือไซส์ของ Honda Jazz เดิมครับซึ่งปัจจุบันนั้นได้หายไปแล้วเนาะแล้วก็แน่นอนครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ WRV ที่เข้ามาแทนที่เพราะว่ามีความอเนกประสงค์เหมาะสำหรับการใช้งานมากกว่านั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของสมรรถนะนั้นก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเกียร์ ซี วี ที นะครับตอบสนองในการขับขี่ด้วยอัตราประหยัดที่เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับแต่อย่างที่คุณเห็นครับ ถ้ามองในเรื่องของวิศวกรรมคือ ระยะยื่นจากล้อไปถึงกันชนหน้าค่อนข้างสั้นคือเน้นความคล่องตัวนั่นเองนะครับนั่นเป็นจุดเด่นที่ทำให้ WRV เข้ามาตีตลาดในประเทศไทยและจะตอบสนองต่อคนไทยที่มองหารถอเนกประสงค์สำหรับใช้งานในเมืองนั่นเองครับนะครับก็ต้องบอกว่า WRV นั้นก็คือรถอเนกประสงค์ที่เน้นคนเมืองนั่นเองนะครับแต่ว่าการเน้นในกลุ่มคนเมืองนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายโจทย์ที่สำคัญที่จะต้องตอบคำถามนะครับเช่นสมรรถนะเป็นยังไงอัตราประหยัดเป็นยังไงนะครับ จริงๆผมแอบลุ้นว่ามันน่าจะเป็นพันเทอร์โบเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเป็นพันห้าก็โอเคไม่ว่าอย่างไรก็ตามนี่คือรถอเนกประสงค์น้องใหม่จาก Honda ครับสำหรับราคานะครับก็มีอยู่สองราคาดังนี้นะครับตืดๆนะครับซึ่งก็บอกเลยว่ารุ่น อาร์ เอส ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่แปดหกเก้านะ คุณว่าไงครับแปดหกเก้ากับอเนกประสงค์สี่เมตรที่พร้อมพาคุณลุยได้เดินทางไกลได้แล้วก็ตอบสนองด้วยเครื่อง พันห้าร้อย รองรับแค่ อี ยี่สิบ เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าเจ้า WRV นั้นก็เริ่มลงโชว์รูมให้ดูตัวจริงกันแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ย สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็ไปดูตัวจริงกันได้ครับ ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศครับ